ผมมันก็มาแล้วสวัสดีครับเรามาดีครับลูกค้าแล้วไปยืนครับไปยืนครับลูกเร็วน้องเจียพาน้องไป ไปน้องก้าวไปนี่ไปสิไป หนูไปเลยหนูไปเลยหนูไปยืนให้ลูกค้าดูเลยเน้องก้าวไปน้องก้าวไปตามพี่จูเนียร์ไปไม่ต้องใส่รองเท้าลูกไปสวัสดีลูกค้าก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็วมาหาพ่อเนี่ยหันหน้าพ่อเนี่ยไม่ใช่หันหน้ามาพ่อนี่ น้องก้าวครับ น้องก้าวครับ โอเคนี่ยืนให้ยืนครับลูกยืนเร็วสวัสดีครับกราบ กราบเลยกราบเร็ว โอเคพอแล้วครับแล้วโอเคพอแล้วเก่งเก่งเก่งแล้วมาเก่งแล้วโอเคโอเค ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นพุธหัสบดีเอ้ยวันนี้วันพุธนะครับวันพุธที่ 29นะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 29ก่อนนี้ก็เลิกดียามดีนะฮะก็ลูกค้ารถตัวเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับแล้วก็ทุกอาชีพที่ประวัติดีครับถ้าอยากได้รถแบบฟรีประเภทแบบฟรีดาวไม่มีค่าใช้จ่ายจะมารับรถฮะเก็บเงินโบนัสไว้ เอาไว้ท่องเที่ยวเทศกาลปีใหม่นะฮะท่านใจซื้อรถแบบฟรีดาวก็ทักมาได้ครับทักมาได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ไลฟ์สดในช่อง ของ YouTube เฮียเดชจัดให้นะครับท่านใดที่ติดตามไว้นะครับเผื่อว่าท่านใดที่ พลาดข่าวสารจะได้ดูย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้นะครับผมก็แปลว่า ช่องเฮียเดชจัดให้ปุ๊บก็จะมีชื่อผมขึ้นมาอยู่นะฮะก็ฝากกดติดตามไว้นะครับลูกค้าครับ รถอยู่เบื้องหน้าผมนี้นะครับ Honda City ปี 2019 นะครับตัว 1.5 V Plus นะฮะ 1.5 V Plus ตัวนี้ก็ทำสัญญาผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะก็พรุ่งนี้เอาขึ้นสไลด์ไปส่งลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งก็เป็น Toyota Vigo Champ นะฮะ Toyota Vigo Champ 4 ประตู Prerunner นะครับอันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาผ่านแล้วก็น่าจะรับรถพรุ่งนี้ครับวันพฤหัสบดีเหมือนกันแต่ว่าลูกค้าเจ้าคนนี้ดาวประมาณ 100,000 บาทนะครับเจ้านี้ดาวประมาณ 100,000 บาทนะฮะก็ ลูกค้าทำไมมีเงินดาว 100,000 บาททำไมลูกค้าเขาเอาตัวนี้ครับเพราะว่าผ่อนเดือนละประมาณ 5-6,000 บาทครับผ่อนถูกครับนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะลูกค้ามีเงินดาวจริงอยู่แต่ว่าอยากผ่อนเกินนี้ ลูกค้า 20,000 30,000 นะครับแต่ว่าเขาอยากได้ประมาณเนี้ยของเขานะฮะเขาก็ดาวมา100,000นะครับก็ถือว่าลูกค้าซื้อรถตามเงินในกระเป๋าเองนะฮะไม่ได้ว่าเวอร์หมาเห่าเหมือนคนอื่นเขานะครับก็เพียงแค่อยากมีรถใช้สภาพสวยๆผ่อนไม่แพงเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้ไปอวดใครก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าครับนะฮะย้ำเสมอครับว่าครับลูกค้าเข้ามาหาผมที่เต็นท์หรือทุกสาขานะครับก็ขอให้ นึกถึง กระเป๋าเงินตัวเองก่อนอันดับแรกอย่าเอารถเป็นที่ตั้งต้องเอากระเป๋าเงินตัวเองเป็นที่ตั้งครับนะฮะลูกค้ามีเงินเดือน 12,000 ลูกค้าเอาค่างวดรถ 8,000 ไหวไหมฮะไม่ไหวครับ2ธนาคารไม่เอาด้วยครับอันนี้ธนาคารไม่เอาด้วยนะครับครับเขาไม่เอานะฮะลูกค้ามีเงินเดือนเท่าไหร่จะต้องส่งค่างวดรถครึ่งหนึ่งเท่านั้นครับย้ำเสมอนะครับว่าถ้าลูกค้าซื้อรถในค่างวดที่แพงเกินไป หมิ่นเหม่เกินไปลูกไหวแค่เดือนแรก2เดือนแรกเดือนที่3ก็ช็อตนะครับ การันตีได้ครับถ้าลูกค้าซื้อแบบมันเมนะฮะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดมีครอบครัวมีสามีภรรยาหรือมีพ่อแม่ช่วยส่งก็ไม่เป็นไรครับแต่ย้ำว่าถ้าซื้อคนเดียวเนี่ยอย่างนี้ฮะลูกค้าเนี่ยซื้อ Honda City คันนี้จากธนาคาร CIMB นะครับ จากธนาคาร CIMB ซื้อเพียงคนเดียวเซ็นสัญญา2วันอนุมัติเลยฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าแต่ที่มันช้า2วันเพราะอะไรฮะเพราะรถอยู่อีกที่หนึ่งครับตัวลูกค้าอยู่อีกที่หนึ่งก็เลยจะช้านิดนึงแต่ว่า2วันก็ไม่ช้านะครับคันนี้ก็ส่งอยู่7,000 กว่าบาทนะครับ 7,000 กว่าบาทนี่คือ ลูกค้ามีเงิน 15,000 นะ 7,000 กว่าบาทคันนี้ส่งแค่72งวดครับ72งวดนะฮะไม่ใช่84นะแค่72งวดนะครับลูกค้าก็ถือว่าลูกค้าก็โอเคฮะเพราะว่ามันส่งแค่ 7,000 กว่าบาทลูกค้าเงิน 15,000 เหลือกินไว้ใช้อีกครึ่งหนึ่งนะครับลูกค้าเคสนี้รับรถพรุ่งนี้ก็ขับฟรีประมาณ45วันหรืออาจจะประมาณสักส่งทั้งวันอาจจะประมาณเดือนมกรานะครับหรือประมาณนี้นะหรือเดือนธันวาต้นๆประมาณสักวันที่15ประมาณนี้ครับนะฮะก็ย้ำว่าลูกค้าที่พนักงานบริษัทข้าราชการ และลูกค้าอื่นๆที่ประวัติดีนะฮะต้องการรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ประเภทแบบไม่ต้องใช้เงินนะครับก็สามารถกิ้งก้างทักมาได้ครับนะฮะผมไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดแก้วนะฮะในช่องทางของ YouTube ที่จะให้นะฮะเดี๋ยวผมพาดู Honda City ครับยังมีหลายคันอยู่นะลูกค้านะยังมีหลายคันอยู่นะท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมพาดูนะเดี๋ยวพาดูนะครับนี่ นะครับ Honda City เป็นรถเครื่อง 1.5 นะครับเริ่มผลิตแล้วครับเริ่มผลิตเครื่องมีแต่เครื่อง 1.0 เทอร์โบนะครับมีทั้งสไตล์ซีดานแล้วก็ฮาฟแบ็กนะฮะ City นะท่านใดที่ยังหลงรักเครื่อง 1,500 อยู่ตัวอยู่ก็ทักมาได้ครับเรายังมีรถรุ่นนี้โฉมนี้หลายคันอยู่แต่ว่าเป็นโฉมอมตะลูกค้าสวยจริงๆฮะสวยมากๆเลยนะฮะถือว่าใช้ได้ตอบโจทย์นะฮะก็เตรียมล้างไว้เพิ่งสไลด์ไปส่งลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าดูนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Honda City 1.5 V Plus นะครับคำว่า V Plus คืออะไรครับ V Plus ก็คือ V บวกเนี่ยนะฮะแต่ว่าจะมีออปชันมากขึ้นคือมีกล้องหลังมีจอ DVD นะมีกล้องหลังไหมครับเนี่ย V Plus นะฮะมีกล้องหลังครับนี่เห็นไหมนี่กล้องหลังนะครับนะกล้องหลังนะครับแล้วก็มีจอ DVD เดี๋ยวพาดูสวยครับนะฮะคันนี้ใครเห็นก็ชอบครับเพราะว่าครับเป็นรถยอดนิยมแล้วก็เป็นรถที่เป็นโฉมอมตะสวยตลอดกาล สวยตลอดกาลครับนะฮะมัน กี่ปีกี่ปีก็สวยอะ Honda City อะฮะขายดีมากๆครับเป็นรถเก๋งที่ขายดีมากๆนะฮะแล้วมีวัยรุ่นชอบมากๆเลยนะฮะวัยรุ่นชอบมากๆนะผมพาดูนะภายในสะอาดสะอ้านครับดูนะฮะนี่ ดูนะฮะ นี่คือ Honda City นะฮะ Honda City นะครับดูนะครับนี่ดูนะฮะ นี่มีจอ DVD แล้วก็คอนโซลที่พวงมาลัยด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว V Plus นะท่านใดสนใจก็กิ้งครั้งแบบนี้มาได้เลยนะครับย้ำว่าฟรีจองฟรีจัดฟรีดาวฟรีค่าประกันภัยนะฮะอยากได้รถดีอยากมีรถใช้ทักเข้ามาครับนะฮะทักเข้ามาเลยหรือนี่ คันนี้ครับพรุ่งนี้รับเหมือนกันครับพรุ่งนี้ปล่อย2คันรัวๆครับเช็คอีก 3-4 คันยังไม่ได้ปล่อยครับเพราะว่ารถรออะไรนิดหน่อยนะรอน้ำมันเครื่องหมดนะฮะท่านใดที่อยากได้รถจากเราไปก็ สอบถามมาได้คันนี้ลูกค้าครับพรุ่งนี้ครับรับนะฮะลูกค้ามารับดาวน์100,000 บาทส่งเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะฮะดูนะฮะนี่เป็นโตต้าวีโก้แชมป์ โตต้าวีโก้แชมป์ปี 2013 นะฮะ วีโก้แชมป์ปี 2013 ดูดิสภาพเป็นลูกค้าไหมสวยไหมล่ะ สวยนะฮะไม่ขี้เหร่นะครับดูนะครับลูกค้าครับ ดูนะฮะ นี่ ดูนะครับเครื่อง VN Turbo ด้วยนะครับก็ ดูพาดูลูกค้าครับ สีขาวภายในสะอาดสะอ้านครับมีจอ DVD เป็นตัว G นะลูกค้านะเป็นตัว G นะฮะ เป็นเครื่อง 2.5 3.0G 0G ดูนะฮะดูนะฮะนี่ดูไหมฮะตัวเป็นตัว G 4 ประตูเกียร์ธรรมดาสวยนะฮะนี่ดูนะฮะพรุ่งนี้ก็ได้เลิกได้ออกรับรถกันแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆครับท่านใดสนใจรถแบบนี้ก็ทักมาได้นะฮะดูนะฮะนี่เห็นไหมสวยไหมล่ะ ครับรถปีเก่าแต่สภาพกิ๊กเลยเห็นไหมฮะรถปี 2013 แต่สภาพ กิ๊กเลยนะฮะเจ้าของเดิมดูรักษารถดีมากๆนะฮะดีมากๆไม่งั้นเราไม่กล้าซื้อเข้ามาถือว่ารถคันนี้สวยมากๆนะดูนะฮะ สวัสดีครับใครเอ่ยสวัสดีพัชรินสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่นะฮะสวัสดีครับผมนะฮะถ้าสนใจเป็นตัวไหนทักได้นะ บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมให้ ทีมงานโทรหาก็ได้ถ้าลูกค้าส่งมาโทรเข้ามาหรืออยากเห็นรถอะไรเป็นพิเศษผมพาดูเลยในไลฟ์สดนี้นะฮะ อยากเห็นรถอะไรเป็นพิเศษดูได้นะฮะย้ำว่าเดือนนี้นะครับพอหลังจากเดือนนี้ไปแล้วก็เป็นเดือนพฤศจิกาใช่ไหมครับเดือนพฤศจิกาก็เป็นเดือนที่เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วแล้วก็จะเป็นฤดูที่ ท่องนะฮะเป็นเทศกาลท่องเที่ยวส่วนมากเป็นช้อปปิ้งเป็นแคมปิ้งแล้วก็ไปท่องเที่ยวต่างๆนะครับท่านใดที่ไม่มีรถ7ที่นั่งและกำลังหาอยู่แล้วอยากได้แบบฟรีดาวน์ไม่ต้องการใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวครับนี่ฮะผมมี Fortuner MU-X มีหลายคันนะแต่จอดที่ผมไม่ใช่2คันนะฮะจอดที่ผมมี2คันแต่ผมมีหลายสาขานะครับจอดอยู่ที่สาขาบ้านโพเพียบเลยนะมี MU-X ก็มีสีดำสีขาวมีสีบรอนเงินมีเยอะเลยนะฮะท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับนะฮะทักมาได้เลยนะฮะ คุณพัชรินนะฮะสวัสดีครับผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดสนใจรถ7ที่นั่งแบบนี้ฮะลูกค้านี่ไม่แพงฮะ900,000 กว่าบาทนี่ ตัวใหม่นะครับเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ900,000 กว่าบาทท่านใดสนใจก็กิ้งก้างมาได้ครับเห็นไหมฮะนี่ดูนะฮะ รถ7ที่นั่งก็จำเป็นไหมจำเป็นครับสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวใหญ่นะครับหนึ่งมีพ่อมีสามีภรรยามีลูก2คนนะครับแล้วก็พ่อตาแม่ยายหรือพ่อปู่แม่ย่าก็ได้ครับก็ประมาณนี้ก็สามารถบรรทุกได้นะครับก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการเที่ยวไปแคมปิ้งไป พักผ่อนต่างจังหวัดแบบนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ไปทีเดียวจบเลยนะฮะสามารถเดินทางได้หลายคน แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ลูกค้าก็สามารถพาครอบครัวไปท่องเที่ยวได้เลยนะฮะย้ำว่ารถ7ที่นั่งของเราไม่ได้ใช้เงินดาวน์นะครับว่าครับไม่ได้ใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะฟรีดาวน์นะฮะฟรีดาวน์นะครับรถ7ที่นั่งของเราใช้เงินออกรถ0 บาทจริงๆใครอยากได้ทักเข้ามาดอกเบี้ยไม่ต่างกับป้ายแดงครับดอกเบี้ยไม่ต่างกับป้ายแดงขอให้ลูกค้าประวัติดีประวัติดีมีชัยไปกว่าครึ่งประวัติดี มีอะไรมาให้กับลูกค้าเยอะแยะมากมายนะฮะย้ำว่าถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถมาได้นะครับผมก็ไลฟ์สดในช่องทางของ YouTube นะฮะก็ TikTok บ้างแล้วก็ แฟนเพจ Facebook นะฮะรถยนต์มือ2กิติคุชาสระแก้วนะครับด้วยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็บางครั้งก็อาจจะทอดไลฟ์สดใน Facebook ส่วนตัวก็ถือ แล้วแต่โอกาสนะแต่ว่าย้ำที่เราไลฟ์สม่ำเสมอคือ YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็รถมือ2กิติคุชาสระแก้วนะครับย้ำว่าเรา ซื้อง่ายชัวร์นะซื้อง่ายได้รถชัวร์ซื้อรถกับผมปลอดภัย100%ครับดูนะครับซื้อรถกับผมปลอดภัย100%ลูกค้าดูโปรไฟล์นะฮะดูเต็นท์นะครับดูไหมฮะเห็นไหมฮะนี่เต็นท์เรานะครับ นะฮะเราไม่กล้าโกหกเราไม่กล้าหลอกลวงนะครับรถเรานะครับอันนี้แค่สาขาสระแก้วนะครับเรามีทั้งหมด8สาขานะลูกค้านะเรามีทั้งหมด8สาขาก็ดูคิดดูว่าขนาดสระแก้วเยอะขนาดนี้แล้ว อีก7สาขาล่ะจะมีเท่าไหร่นะฮะรวมแล้วประมาณ600คันลูกค้าครับรวมแล้วประมาณ600คันนะครับท่านใดสนใจก็กิ้งกลางมาได้เลยนะครับออฟฟิศใหญ่โตมโหฬารมากนะครับดูนะว่าครับ ทีมงานก็ยังนั่งกันอยู่ทำงานกันอยู่นะครับก็รอไลฟ์สดกันนะครับช่วงทุ่มหนึ่งนะฮะโอเคนะลูกค้านะวันนี้ผมเฮียเดชจัดให้ก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนครับสวัสดีครับ